ตัวรอกนะครับ body นะครับเขาจะมีอยู่สองแบบแบบดำด้านกับดำเงานะครับมันจะเป็นสีดำกับสี gun smoke นะครับตัว knob นะครับเป็น knob แต่งมาแล้วจากโรงงานแบบนี้เลย knob งานดีมากนะครับแล้วก็ตัวปรับคอนนะครับยัดรายละเอียดมาเป็นลายแบบนี้เลยดอกไม้เขาตัวเกียร์นะครับเขาจะเขียนเลยว่าเป็น Hyperdrive เกียร์นะครับรอบ เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่งนี่ครับวันนี้น้าไทยมากับรอกตัวใหม่ของทาง WEEBASS ที่เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มในราคาพันต้นๆนะครับตัวเนี้ยบอกเลยว่าวัสดุนะครับอย่างดีเขาเขียนมาแบบนี้เลยเห็นไหม ระบบเกียร์นะครับอลูมิเนียมอากาศยานโอ้โหจัดหนักมาก spool อลูมิเนียมอากาศยานโคตรโหดกับเจ้า WEEBASS เอ็ม ไนน์ นะครับ เอ็ม ไนน์ ตัวเนี้ยบอกเลยนะว่าสเปคเนี่ยจัดหนักจัดเต็มน่าใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบหน่วงแบบใหม่นะครับหรือน้ำหนักรอกที่เบาวัสดุรอกที่ดีนะครับตัวเนี้ยใส่มาให้แล้วที่สำคัญมีประกันจากทาง WEEBASS Service ให้หนึ่งปีเต็มนะครับฟรีค่าแรงและค่าอะไหล่โคตรโหดอย่างเจ๋งน่าใช้มากนะครับขออนุญาตเปิดกล่องดูนะครับ
Wow.
unbox เลยว่ามีอะไรบ้างเปิดมานะครับมันจะเป็นบล็อกล็อกแบบนี้มีตัวเฮ้ยไอเนี้ยโคตรโหดอันนี้น้าไทยบอกเลยว่าเพิ่งเคยเห็นบริษัทแรกและเป็นบริษัทเดียวที่ใช้ภาษาไทยในไดอะแกรมนะครับ โอ้ยเฮียสกายโคตรโหดโดเฮียสกายเล่นอย่างนี้เลยเห็นไหม พี่สกายเป็นเจ้าของบริษัท WEEBASS นะครับขออนุญาตพาดพิงขอโทษครับเฮียแต่ว่าบอกเลยว่าเฮียแม่งทำโคตรดีเลยเฮียเฮียใส่ใจว่าเนี่ยเห็นปะ part อะไรนะครับ part เบอร์นี้เป็นเขาควายว่าไม่มีใครทำนะครับเฮียทำมาโคตรโหดโคตรดีอย่างเจ๋งนะครับบอกมาแบบนี้มีวิธีนะครับดูแลรักษารอกข้างต้นนะครับวิธีรับประกันฟรีฟรีฟรีแบบนี้เลยฟรีอะไรหนึ่งปีนะครับตรวจเช็คสามสิบรายการดูแลหลังการขายให้ด้วยโคตรเจ๋งน่าใช้มากนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าวิธีใช้อะไรแบบไหนนะครับเออดีว่ะอนาคตเดี๋ยวอาจจะมาทำขยายให้ดูว่า WEEBASS Service นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับพอดูปั๊บในกล่องนะครับกล่องหรูมากนะครับภายในเป็นแบบนี้เลย เป็นบล็อกนะครับบล็อกมาเลยไม่ให้ลอกนะครับเป็นรอยขยับไม่ได้ใส่แบบนี้เลยนะทรงคุณค่าน่าเก็บมากขึ้นนะครับเออเจ๋งว่ะ เฮียสกายทำโหดมากนะครับมาดูในส่วนตัวรอกกันบ้างดีกว่าตัวรอกนะครับ body นะครับเขาจะมีอยู่สองแบบแบบดำด้านกับดำเงานะครับมันจะเป็นสีดำกับสี gun smoke นะครับตัว knob นะครับเป็น knob แต่งมาแล้วจากโรงงานแบบนี้เลย knob งานดีมากนะครับแล้วก็ตัวปรับคอนนะครับยัดรายละเอียดมาเป็นลายแบบนี้เลยดอกไม้เขาตัวเกียร์นะครับเขาจะเขียนเลยว่าเป็น Hyperdrive เกียร์นะครับรอบ เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่งแล้วก็มีโลโก้ เอ็ม เก้า แบบนี้ เอองานดีไหม
Wow.
มาดูกิ๊กเสียงกันนะครับ กิ๊กเสียงตัวนี้ก็ดังประมาณนี้ อ๋อดังแบบฟินมาก นี่ดังแบบ เห็นนะดังนึกว่ารอก spinning เลยนะครับโอ้โหงานดีว่ะแล้วก็ตัวข้างในนะครับที่เป็นระบบถ้วยนะตัวเกียร์สายเนี่ยเป็นระบบถ้วยส่งสายได้ไกลนะครับสายอิสระมากขึ้นตีสายได้ไกลขึ้นลื่นขึ้น smooth ขึ้นนะครับจุดไคลแม็กซ์ของเจ้า เอ็ม เก้า นะครับคืออะไรเดี๋ยวไทยให้ดูกันไม่ใช่น้ำหนักรอกที่หนักแค่เพียงหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากรัมนะครับขีดกว่าเบามากเบาหวิวเบากว่ารอกญี่ปุ่นบางตัวอีกนะครับรอกญี่ปุ่นบางตัวราคา ห้าหกพัน ยังเบาไว้เท่านี้เลยแต่ว่าหัวใจหลักนะครับที่เขาเรียกว่าเนี่ยเป็นระบบหน่วง ดับเบิลยู เอส ต่อปรับได้สามระดับนะครับ เดี๋ยวนะให้ไล่ตรงนี้ให้ฟังตรงนี้ก็น่าฟังแต่ขออนุญาตให้ดูหัวใจเขาก่อนหัวใจของเจ้ารอก เอ็ม ไนน์ นะครับดูนี่ อันนี้นะยังไม่ว้าวนะครับเหมือนในรอกญี่ปุ่นบางรุ่นนะครับเป็นระบบถ้วยแบบนี้ใช่ป่ะอันนี้ก็ว้าวแล้วนะครับเจออันนี้ว้าวกว่า เอ๊ spool เขาหัวใจรอกของ Baitcasting คือ spool นะครับทำไม spool เขามีเบอร์หนึ่ง สอง สามด้วยอย่างนี้หลายๆคนคงงงเฮ้ยแม่งเป็นลายสวยๆเท่ๆไว้เฉยๆไม่ใช่ครับสังเกตครับจะมีขีดอยู่ ขีดตรงนี้นะครับเราสามารถปรับระดับความหน่วงได้สมมุติว่าปรับไปที่เบอร์สามจะหน่วงมากนะครับหรือใครนะครับอยากให้ตีลื่นๆนะครับปรับไปเลยเบอร์หนึ่ง อย่างนี้เลยเห็นไหมเบอร์หนึ่งจะลื่นมากนะครับหรือใครบอกว่าเอากลางๆพอนะครับนี่เลยเบอร์สอง ปรับได้อย่างนี้ สมัยก่อนนะครับมันจะเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กดูดไปดูดมาเองนะครับจะเจอระบบที่เขาเรียกว่าถ้วยตายใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยเขาปรับได้แล้วนะครับแก้ปัญหาตรงนี้มาแล้วเป็นอย่างนี้เลย
Wow.
เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่น้าไทยเพิ่งเคยเจอจริงๆนะ อย่างว้าวอ่ะเฮ้ย แล้วมีน้อยด้วยดีขนาดนี้มีน้อยด้วยนะผมมีอยู่แค่ประมาณยี่สิบตัวเองนะครับเมื่อวานขายไปสองตัวแล้วขายไปแบบยังไม่ทันได้โพสอะไรเลยนะลูกค้าเห็นว่าเอ้ยสวยเบาซื้อเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นสีตัวดำเงานะครับดำด้านก็จะเป็นแบบนี้ นี่ขนาดยังไม่ได้ไล่สเปคที่กล่องให้ฟังนะยังน่าซื้อขนาดนี้เลยเจ้า เอ็ม ไนน์ นะครับสวยขนาดนี้สเปคก็โหดนะครับลูกปืนเนี่ยมาถึงอย่างนี้เลยสิบบวกหนึ่งตลับโอ้โหอย่างลื่นนะครับเดี๋ยวไล่ตรงนี้ให้ฟังนะครับกำลังเบรกนะครับสิบออนหรือว่าห้ากิโลนะครับตัวเกียร์สายทรงเพชรนะครับวงในเป็นเซรามิกด้วยทนความร้อนได้ดีนะครับลื่นกว่าเดิมนะครับระบบปรับหน่วงนะครับที่นาไทยบอกเป็น ดับเบิลยู เอส นะครับอ่านว่าพรหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้ปรับได้สามระดับนะครับแล้วก็ spool นะครับเป็นอลูมิเนียม อากาศยานด้วยตัวนี้เดี๋ยวนาไทยต้องไปหาข้อมูลขยายนะครับว่าคืออะไรนะครับระบบเฟืองนะครับเป็นอลูมิเนียมที่อะไรเนี่ยอากาศยานด้วยนะครับเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยไทยไปศึกษาเพิ่มก่อนว่าคืออะไรแต่บอกเลยว่าน่าใช้อ๋อนี่ไงก็จะเขียนเอาไว้เลยว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้อีกแล้วกันว่าเป็นอะไรแต่ว่าโคตรว้าวราคาแค่ พันสองร้อยเก้าสิบ พันสองร้อยเก้าสิบในขนาดนี้ เอาเป็นว่าน้าไทยไม่พูดอะไรเยอะมีประกัน
Wow.
มีลูกปืนสิบตลับนะครับมีระบบหน่วงตัวใหม่ที่ปรับได้ที่ spool อย่างนี้เลยไม่มีใครเขาทำกันมีตัวนี้ทำนะครับในราคานี้นะครับน้ำหนักรอกแค่หนึ่งร้อยสามสิบสี่กรัม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มมีประกันด้วยจัดได้ในตะกร้าเหมือนเดิมจ้ะขอบคุณครับ